สบายดีเด้อสบายดีเด้
แกะออกแกะออกแกะออก
อ มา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 กินน้ำกันเด้อบัดนี้แล้วเรียบร้อยเด้อผ้าขาวยามมื้อแลงมา อืม วุขี้ปลา ต้มวิญญาณปลาก้อยปลาเป็นตาแซ่บบ่ โปนตะเมกสดน้ำเลย อ่ะจานเจ้า มาเด้อมาเด้อลูกหลานเด้อสบายดียามมื้อแลงกินข้าว
อืมผมก็กินสุดนี่แหละ
<laughs> ก้อยปลาก้อยปลา บ่ได้กินแต่โดนเลยเด้
สมาลายแต่เนี่ย
มาเอานี่เอาออกเลย
อืม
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 นี่เอาเด้อข้าวฮะ แซ่บแซ่บก้อยปลา
กินลูก บ่ได้เผ็ดดอกลูกเอ้ย
อืมขี้ปลานี่ก็แซ่บ เอาตัวนี้ก่อน
เขาคงจากบูดบ่แม่เรื่องใด
<laughs> บ่ไม่บวชหรอก อืมตักเอานั่นแหละ จะไม่ยากเยอะ แซ่บอะไรก้อยปลา ปูขี้ปลาก็แซ่บ
อืม
น้ำต้มก็แซ่บ
เออ
มีแต่แนวแซ่บแซ่บ มาเด้อมาเด้อ
สมขนาด
น้ำสุก
สมโพธิ
เลยสุกพอดี
จะเบิ่งหมดกัดให้ เปื่อย
หมดแล้วใช้กัด จะใช้หมดกัด
หมดต้องไทย เอาหน่อไม้มันนั่น
หมดแตงไฟกับอีเป็นตุ่ม
นี่มันก้อนไม้
อืมอยู่นี่มันมันอยู่นี่ก่อน หน่อไม้
อืมอืมมาเอา เอาแม่ป้อนนะ อืม
เขาบอกกินเขาบอกกินข้าวจี่บอก
กินข้าวจี่เหรอ
เกลืออืมหิวเข่าไปเลยเฮ็ดได้
ก่อน ไม่อยากเขา บอกว่ามากินแล้วข้าวจี่นะ จีก็ไปกินแล้วเพิ่นอิ่มข้าวจี่นะพุ่น
ให้ไม่เท่าลุงเฮ็ดให้กินเลยเด้อ
อย่าลูกอย่าอย่า อย่ามาจับ
เมื่อยละ กินแล้วก็ไปหาอาบน้ำแล้วเขาบรรทมแล้ว
อืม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  เคยอาบแล้วเรียบร้อย กินเรียกกับขาบรรทมอย่างเดียวจบ ปลานี่จะได้กินก้อยปลา แซ่บค่ะ
อืม ของไปซื้อมา
อืม
ซื้อมาเห็น
อ๋อมันเห็นปลาได้มันนี่มันได้
น้ำหุ่นไปไหน โอเคเก่งไปน้ำ
ปลาถือ
น้ำน้องดิค่ะ
มีปลาถือได้มันนี่
อันนี้มันเย็นด้วย โอ้ เออ
ชอบปลาดำเทินมาหลายมันนี่
เออ
ไม่ไข่อีกเนาะ กินน้ำมกขี้ปานทอดพอมั้ง น้ำหมักเลยจ้ะขี้ปานขมๆแล้วให้หมัก
สุเลก็บ่ถือบ่เฮ็ดบุญให้ครับ
โอ้ยแม่เอ้ย อยากกินตัวเย็น
อยากกินนะนะมันอยากกินนะ
กินละโจ๊กค่ะ
เอามาสิเอามาสิน้ำมา
แล้วแล้วคลิปแม่ลูก
เหลือแต่ลงโฆษณา ไอ้บีม
อืมยังไม่ลงอยู่
อีแม่เอิญมากินข้าวก่อนอยู่เด้
ถือมาลงน้ำก็ได้ เออน้ำดื่มน้องก้อนผักตรงนี้นะ
มาแม่นลดลงอรุณแล้ว
ก็ลงอรุณบอก
อืม
หยุดก็หายัง
จัก
หืม หยุดก็หายัง
หางานกินได้
อย่าอย่ามือแกะ
นะอืมอืมอืม
บ่เอา
อืม นั่นน่ะ สดนะ
เขาตักให้บ่เอาเด้อ จะแวงพี่เด้อ
อยากเห็นแบบนี้
กดกิน กดเยอะ
เขาเย็นมันเบิด
อืมมันมันเขาเย็น
ได้
No, no, no.
ปีออกแม่เหลือ
No, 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 no.
นะแม่ตักให้แล้วนะ
อืม อืม
มาพี่มา
อืมอืมซอสอ
อืม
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 แม่นะ
อืมอืมอืม ยัง อาจารย์อีอี อะไร
กินบ่เข้าฮะ อืมอันนี้ไม่ป้อนเนี่ยอ่ะ นี่ มอมอ่ะ บ่กินฮะแม่ยุบให้ได้นะหันยังไม่วางตัวนี้อยู่
บ่คือเจ้าคนกินดูก่อนเด้อ แม่มันสิกินเลือดแป้งนะแม่ใหญ่
อย่าเล่นนะนะ
ทำเด็กน้อยมันบ่กินดิบนะคือบ่กินดิบ เป็นผู้มันจะกินเอายังใส่ปากกินหมด
กินแต่น้อยๆเลย
อืมใจน้อยด้วย ก็บ่ได้ว่าดิบบ่ได้ว่าหยังบัดนี้จะปนกับปากข่อยก็กินหมด เด็กน้อยเราเทิงดอก
พอเราชนกับเรานี่ก็คือกันฮะ เปรียบนั่นไม่ได้
เด็กน้อยบ้านนอก จับกระแตนดิบมันปนกับปากทำตะเมกนะ ยำเฉยๆ พอปอนนะจับกระแตนดิบใส่ปากให้ลูก เอ้าขอว่ากระแตนดิบกับปอนให้ลูกกินเนาะขอว่า เราเทิงทางหนึ่งเอา กินแล้วมันอยากกินเอายังให้กินมันก็กินหมด ไม่ได้ยาก เราจะป้อนเข้าปากมัน จะเป็นชุดเจ้าเลี้ยงลูกสบายเลยเนาะก็ว่า <laughs> มันง่ายนะวะ ไม่ได้ยากได้เฮาเลี้ยงลูกไม่ได้ยากเลย มันเรื่องของกินเลยกินหมด อืม
มีคนมาหลักครบแล้วบอก
เรื่องเรื่องคือยังคม ยังคมจะเข้ามาหัวได้ค่ะ
อืม
ขออย่าปากเลยอย่าปาก ซ้อมเบิก บักขยักมันมาหลักเอากบได้ค่ะ
มันได้ยินหรอ แม่บอกว่าดังสุด
ตอนนั้นเยื่องโคมมันเข้ามาในกำแพงเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยจักไปไหน มากบพญายวันบ่จัก ฮะ
แม่นแม่นแม่นเบิ่งโทรศัพท์อยู่ไสฮะ
โทรบอกแล้วไหม
โทรศัพท์เด้
โทรให้เราจอบไหม
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
โทรให้เราจอบมึงไหม
บ่ได้ตายอยู่ในห้อง
โทรบอกพญายวันให้เราจอบเบิ่งไง อืมคนกี่หลักเลย มันหาทางเขาเลย มันเห็นทางนางกินเขาอยู่นี่ว่าจักมันกล้าเขา
ใหญ่
มันเรียกมามันเห็นทางนางกินเขาอยู่นี่
ก็แบบบ่มีภัยอยู่นอกเลยนะ
อืมมันเห็นที่เขานางกินเขานี่มันเลยบอกเขาว่าปกตินี่
เอาเห็นข่อยย่างไปเด้
เออมันเห็นเจ้าว่า
เยื่อง เอาเยื่องเป็นเยื่องไผขี่ขามหัวกิน
เออ โทรบอกคอยเว่าคอยเว่า
ถามก่อนคุณลาวก่อน
อย่าไปโชว์ให้มันเห็นแน่ ยืนอยู่พี่
ประวัน เมื่อกี้นี่เจ้าบ่เยื่องอันอันไผอันอันที่ขามหัวนะเจ้าบ่ บ่ คอยคอยว่าคนขี้หลัก ติ คอยว่าอันคนขี้หลักปีนหัว พอเนียมไปก็เลยโทรบอก
แต่อย่าดอกจ้ะคันว่าตัวเอง
เออแล้วไปซะ
อืม เป็นเฮ็ดไผ่ยังก่อนเนาะ
โซลาร์เซลล์
ดี
เอาโทรศัพท์ไปใส่เห็นบ่
อืม คนย่างมามันจะหุ่น
ไอ้ดิมบุญไป บุญไป บุญดีไปบุญดี ดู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  ดูดูดู
อืมอืมไปค่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ดี
มาโอเคเด้อ บาย